ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับในธรรมชาตินะครับ และชื่นชอบนะครับในการปลูกบอนสีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะพานะครับ เอ่อเป็นสวนประทีปบอนสีนะครับ ก็จะพามาชมเอ่อบอนสีต้นใหญ่ๆนะจ๊ะต้นใหญ่ๆต้นโตๆเลยนะครับ ก็พามา ชมเอ่อบรรยากาศนะครับบอนสีต้นใหญ่ๆต้นโตๆนะครับ เพื่อจะได้เป็นเอ่อกำลังใจนะจ๊ะให้เพื่อนๆได้ เอ่อเริ่มนะครับเริ่มปลูกบอนสีหรือว่าเริ่มสะสมบอนสีนะครับ วันนี้เอ่อเลือกต้นนะครับเลือกต้น บอนสีนะครับต้นนี้นะต้นนี้นะครับชื่อว่าอาจารย์คงนะจ๊ะ เดี๋ยวเรายกมาดูนะครับด้านนอกเลยนะครับ ตัวนี้นะ เอ่อเป็นบอนสีชื่อว่าอาจารย์คงนะครับ นี่นะครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับต้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ต้นใหญ่ๆต้นโตๆเลยนะครับสีสันเนี่ยสวยมากนะครับ ดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆนะสีสันเนี่ยสวยมากเลยนะครับงามเด่นเลยนะครับเป็นบอนสีใบกลมนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวยกมาดูข้างนอกกันนะครับไปยกไหวหรือเปล่านะค่อนข้างหนักเลยนะจ๊ะ ค่อนข้างหนักเลยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกมานะข้างข้างนอกนะครับ มาแล้วจ้ะมาแล้วนะครับ สีสันนะครับ เป็นบอนสีนะครับที่ เป็นออกเป็นบอนสีออกหวานๆนะนะครับเป็นออกบอนสีหวานๆจ้ะเห็นไหมนะครับ สีสันขวดสวยงามมากนะครับสีสันสวยงามมากนะจ๊ะ เป็นบอนสีใบกลมนะครับ เป็นบอน เอ่อกลมมากนะครับใบกลมมากนะครับ แล้วก็มีนะครับมีเม็ดนะครับสีขาวๆนะครับ เด่นเลยลักษณะเด่นเลยของเขาเนี่ยก็คือนะครับ การป้ายนะครับเป็นบอนป้ายนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นบอนป้ายสวยมากนะครับเป็นบอนป้าย ที่มีสองสีนะครับ ตัดกันอย่างชัดเจนนะครับเห็นไหมตัดกันเหลือบกันตัดกันนะครับ ตัดกันชัดเจนมากนะจ๊ะตัวนี้ ใช่ว่าใช่ว่าจะจะป้ายทุกใบนะครับ บางบางใบก็นะครับอย่างเช่นใบนี้อ่ะอย่างเช่นใบนี้ชมพูทั้งใบเลยนะครับ บอนป้ายนะครับก็จะ สลับกันไปนะครับสลับกันป้ายสลับกันไปสลับกันมานะครับ บางก้านบางกิ่งบางใบนะครับอาจจะมี ไม่ป้ายบ้างนะครับแต่แต่ใบนี้ก็ยังเห็นป้ายอยู่เล็กน้อยนะครับตรงขอบขอบไปนะ บางใบก็อาจจะมีไม่ป้ายบ้างนะครับ แต่ตัวเนี้ยเออเป็นบอนที่ทรงกลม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 สวยมากนะครับกลมสวยมากแล้วก็เป็นบอน ที่เป็นอมตะเลยนะครับที่เป็น ที่เป็นอมตะเลยนะตัวนี้นะครับ ก็คือ นะครับ อยู่ได้ตลอดนะครับตัวนี้ก็อยู่ได้ขายได้ตลอดเลยนะจ๊ะแต่หากเพื่อนๆนะครับสนใจนะจ๊ะ ก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับ บางต้นนะครับที่เคยรีวิวออกไปไหมมันมันจะหมดไปนะครับ บางต้นที่เคยรีวิวอาจจะหมดไปนะจ๊ะ บางต้นก็อาจจะมีมาใหม่ด้วยนะครับแต่ส่วนมากมันจะหมดไปนะช่วงนี้ขายดีมากเลยนะจ๊ะ อ่ะนะครับเป็นบอนสีก้านนะครับก้านใบเขาจะออกสีเขียวๆเห็นไหม ก้านใบนะครับออกจากสีเขียวๆจ้ะ แต่ละต้นนะครับแต่ละชนิดเนี่ยก้านใบอาจจะสีแตกต่างกันออกไปนะ บางต้นอาจจะมีเออเขาเรียกอะไรมีเสี้ยนมีอะไรนะครับตรงก้านใบนะครับ บางบางต้นก็อาจจะเป็นก้านสีดำก้านสีขาวแล้วแต่เลยนะครับมีหลายสีเลยนะจ๊ะก้านใบเนี่ยนะ อ่ะนะครับสวยมากตัวนี้สวยมากจ้ะ ตอนนี้เออนะครับเป็นค่อนข้างต้นใหญ่แล้วนะครับอายุก็ประมาณสักห้าเดือนขึ้นไปแล้วนะครับ สี่ห้าเดือนขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นกอนะครับเริ่มเป็นกอแล้วแตกหน่อมาอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่หน่อ ตอนนี้น้องมีอยู่ที่สี่หน่อจ้ะนะครับก็เลยเยอะเลยดกนะครับสวยมากอ่ะ นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ประทีปบอนสีด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ เพจนะครับ ประทีปบอนสีด้วยนะจ๊ะเพราะว่าพ่อค้าจะมีลงขายนะครับต้นบอนสีนะครับมีไลฟ์สดนะครับทางเพจประทีปบอนสีจ้ายังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะอ่ะแต่ละวันนี้นะครับสวัสดีจ้า